กราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมครับโปรซาทีวีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Buddyfight Area Online กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอาร์ทูรากันอีกแล้ว แต่เป็นอาร์ทูราสายใหม่เป็นสาย พี เอส Creator Midfield โอ้โห เอาซะเต็มยศเลยนะครับ speed ทักสามแล้วกันจะได้พลาดได้นะครับ อันนี้เราจะมา replay กันนะ นี่อาร์ทูราร่างใหม่ครับผม เป็นอาร์ทูราที่เน้นการโจมตีนะ ไฮ H นะผม เอช อาร์ ที ไฮ H นะ ไฮ H แต่ผม เอช อาร์ ที โอเค H นะครับ โอ้ ผมเริ่มก่อนนะครับ จี แอล นะครับ เจอกับยูกาไรเท่นะครับกรงเล็บจากพัดเที่ยวมังกรนั่นเอง Charge and Draw นะครับผม Call พี เอส Defender Rising Cross นะครับผม skill เอ่อจ่ายหนึ่ง life เป็น Call Cross นะครับ skill ของเอ่อ Defender Rising Cross นะครับนำการ์ด item นะครับที่ติด พี เอส Creator นะครับขึ้นมือ จากนั้นสวมใส่ครับผม พี เอส Creator Fight อะไรวะ อะไรวะผมลืมอ่ะ มันเป็นตำแหน่ง striker อะกองหน้าครับผม อ่า ใส่สวมใส่ life สองครับเอาสามใบเข้าสู่ soul นะครับ จากนั้นไล่ Star Beaver นำการ์ดหนึ่งใบลง drop zone จั่วสอง skill ของคอสสามารถเอาเข้า soul ของการ์ดได้ skill ของคาวดอส เอส ดี ครับผม ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ หาอาโทราอาร์เทเนสขึ้นมือนะครับผม จากนั้น skill ของคอสมันลดเกรดของอาโทรานะครับ จากนั้น buddy call ไปช่องขวา พี เอส Tracer Midfield อาโทราอันเทเนสนะครับ จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ แล้วนำการ์ดสามใบเข้าสู่ soul นะครับผม แล้วผมมี Eternal Ring สามใบเลยทีเดียว เข้า soul จั่ว skill ของ Eternal Ring เข้า soul จั่ว gauge จั่ว skill ของ Eternal Ring เข้า soul gauge จั่ว <laughs> เยอะมาก แล้วก็ให้อันเทราอันเทเนสโจมตีครับผม skill อัน skill ของ Eternal Eternity Ring สิ Entity Eternity Ring นะครับ ยิงความเสียหายหนึ่งหน่วยครับ มีสามใบยิงสามนะครับ แล้วก็ตีเป็นห้าคีรวมกัน skill ของเอ่อ Diamond Spike นะครับถอด soul หนึ่งนะครับลูอาโทล่า skill ของโทล่าเมื่อถูกลุกนะ ยิงพลังชีวิตหนึ่งหน่วย อ่า ต่อไปเป็นตาของ อ่า บาร์บัสดราโกรอยัลเนาะไล่ครับ Storm Spirit ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนำการ์ด monster สองใบขึ้นมือนะครับ หรือเป็น item ก็ได้ แล้วที่เหลือลง gauge จากนั้น call ครับผม Thunder Flare Leader Barbas Drago Royal นะครับ จากนั้นเขาสวมใส่ครับผม อันนี้เนี่ยเราก็ทำคลิปไปแล้วก็ไปดูได้นะ เป็นสอง damage นั่นแหละ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ สวมใส่ Thunder Flare Fist Thunbrace นะครับผม แล้ว call Barbaros ลงมานะครับ ถึงจะเป็นสายตีแล้วก็ตามนะครับ ถึงมันจะยืน อย่างนี้เป็นเกา formation ก็ตามสามารถป้องกันได้นะครับ เพราะว่า soul มันหนามากนะครับ เขาถามว่าผมจะ move ไหม ผมกำลังคิดนะครับ ถ้า move เนี่ย ถ้าไม่ move กูตายแน่เลยนี่แปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ต้อง move แล้วครับ แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่มี Blast Overturn มาบวกพลังให้นะครับ เขาก็เลยตีผมไม่เข้านั่นเอง เขาให้บอลบัสตาโกรอยัลโจมตี Soul guard จ้า second attack นี่ใครก็ยี สังไกก็ยี triple attack เอาเขา triple ยังวะ ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะ triple แล้วนะครับ triple แล้วนี่ โอเคครับ เปิดห้าใบเอา monster หนึ่งใบที่เป็นจักรพรรดิมังกรสายฟ้า นะครับ call ได้สนามได้หนึ่งใบนะ แล้วที่เหลือกับใต้โกงนี้ ทันเบสโจมตีครับสูกันทันเบสครับโจมตีครับไล่ครับผมไอริสบาเรีย ยกเลิกการโจมตีแล้วเอาเข้า soul นะครับ เอาเอาเอาจาก drop เข้า soul นี่หว่าอันนี้เล่นผิดนะ ไม่งั้นผมจะได้ soul มากกว่านี้ แต่นี้อ่อนให้ ไม่ไม่ได้อ่อนนะ <laughs> เล่นผิด มันคือเอาการ์ดสองใบจาก drop zone เข้าสู่ soul นะครับ ที่เป็น Prism Dragon หรือ item นั่นเอง แต่ว่าเอาเข้าไปเดียวไงก็คือไอริสวอลเนี่ย ไม่ตามจริงมันต้องเอาใน drop เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เล่นพลาดนะครับ อย่าไปทำตามนะครับ อันนี้ คือหัดเล่นนะฮะ จากนั้นครับเขา call ครับผม เมื่อโจมตีสามครั้งหรือมากกว่า call บาร์บัสเดอะอินฟินิตี้นะครับผม ตีครับ Infinity นะครับ ไม่มี skill อะไรเลยนะครับ เพราะว่าไม่ติด สักอย่างนะครับ เพราะว่า monster ต้องซ้ำกัน ต้องไม่ซ้ำกันสามโวแต่เขาไม่ซ้ำนะแต่เขาไม่กด skill ทำร้ายเนี่ยเขาบอก November November แต่ไม่ทำร้ายก็ดีสิครับผมก็ชิลสิรอเลยนี่ Triple Attack Internal Ring ผม โอเค จบเธอแล้ว ใช่ไหม รักที่เคยมีความหมาย น่าจะจบเธอนะ เพราะว่าถ้าใช้อ่าอัลติเมโตไรโดบัคเทงบัสตา ก็ไม่น่ารอด skill ของทันเรสครับคอ แหม draw ครับผมเชียร์จันโดรโอ้โห impact สามใบนะครับไฟติสิกไฟนอลเคาน์เตอร์ชูด คอครับผม พี เอส Creator Defender อาร์ เอส Lebo Lebo Licoba หรือเปล่า ชื่อของคอครับ เมื่อลงมาจ่ายหนึ่ง life เอา item ขึ้นมือ แล้ว skill ของคอครับเป็นเคาน์เตอร์เข้าตอนไหนก็ได้นะ ผมเอาเข้าให้อาโทราครับอาโทรา move จากนั้นผม link attack ครับเพราะสองตัวนี้มี penetrate skill ของทันเบสนะครับผม call monster จาก drop ที่เป็นไซส์หนึ่งต่ำกว่า บลูแบทครับผม เกต life จัว skill ของอ่า Diamond Spike ครับ stand อโทล่านะครับ แล้วก็ skill อโทล่ายิงหนึ่งนะครับ skill ของไอตัวรีโบการีโคบ้านะครับ เมื่อตีนะเอาการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul นะครับผม แล้วก็ อ่าจะได้ life หนึ่งจั่วหนึ่งครับจาก drop นะ แล้วก็ตัวมันเนี่ยมี triple attack เท่ากับว่าเอาเข้า soul เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้ life ได้จั่วนะครับ แล้วก็ skill ของ skill ของ Eternal Ring นะครับ เมื่อโจมตีก็ทำลายไปนะครับ แล้วก็ยิงหนึ่งยิง soul skill ของ La Voice นะครับ เขาใช้ La Voice นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ การ์ดทุกใบของผมได้ลบสองคีอ้าว ตีไม่เข้าแล้วเวน อันนี้รีโคบ้ามันมี triple attack นะครับ แล้วก็เอา Eternal Ring เข้า soul คี life จั่ว จากนั้น Final Phase ครับ ได้ Fantastic Final Counter Shoot จ่ายสอง gauge นะครับผม ถ้าอีกฝั่งนะครับ ได้ไล่เคาน์เตอร์ใน turn นี้นะครับผม แล้วผมมีไซส์สามที่เป็น พี เอส Creator และ item อยู่ ผมสามารถได้อีก turn หนึ่งครับ แต่จะข้าม main phase ไป จะได้ gauge จะได้ charge and draw แล้วก็ข้าม main phase ไปเลยนะครับ โอ้โหได้ turn หนึ่งเลยนะ ได้ตีเพิ่มนะสามทีเนี่ยสองทีสามทีนี่เยอะจังนะ แล้ว soul ก็เหลืออีกนะครับ ตีครับผม skill ครับ life จั่ว double attack นะครับ เข้า soul ครับ ride จั่ว triple attack ครับ เข้า soul ครับ ride จั่วเข้า soul Diamond Spike บ้างนะครับ Link Attack นะครับ อ่าเอาเขาใช้ Blue Bat ก่อนนะครับ Link Attack นะครับ จี จี ครับผม วันนี้เขายอมแพ้นะ ผมมี <laughs> Final Fantastic Final Counter Shoot อีกสองใบนะครับบนมือ แต่ตามจริงเนี่ยกฎของ Buddyfight ก็คือสามารถได้ Extra Turn แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ ไม่สามารถใช้เพิ่มได้นะ อ่า เรามานับกันว่า turn นี้ผมตีไปกี่ damage นะ อ่า มันเยอะอะ <laughs> ผมจะนับแค่ turn turn ที่ผมได้ Extra Turn นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Eternal Ring อีกเก้า เก้าใช่ปะ soul มี stand สองใบ สิบ สิบเอ็ด ยิงสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็อันนี้ครับอโทรามี skill เหมือน item เลยนะครับ สอด soul stand item นะครับ สิบสี่ใช่ไหม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเลย สามสิบ damage นะครับ ไม่น้อยนะ นี่เป็น deck ป้องกันนะครับแต่ตอนนี้กลายเป็น deck โจมตีไปแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมาและขอบคุณที่ได้เล่นมันครับ บ๊ายบาย